สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้นะครับ ผมจะมาสอนการทำแบบ Wireless LAN Controller นะครับ ตอนที่ สอง นะครับ หรือ ดับเบิลยู แอล ซี ตอนที่ สอง แล้วก็จะเสริมเรื่องของคำศัพท์คำว่า flexconnect นะ flexconnect นะครับ flexconnect คืออะไรก็คือ เอาง่ายนะครับ ก็คือเป็นโหมดนะครับ โหมดของ Access Point หรือว่าโหมดของตัว ดับเบิลยู แอล ซี นะครับ ให้เซตเป็น flexconnect อันนี้ประโยชน์คือถ้าตัว Control นะครับ Wireless LAN Control มีปัญหาว่าหลุดไปนะครับ ตัว Access Point กับตัว Client ก็ยังสามารถติดต่อกันได้อยู่นะครับนะครับตามตามตามความหมายนะครับนะครับ Continue to serve wireless client นะครับ after losing connectivity to the Cisco Wireless LAN Controller นะครับ อันนี้ความหมายของตัว flexconnect นั่นเองนะครับ ถึงแม้จะหลุดจากตัว Control ไปนะครับ Wireless LAN Control ไปก็ยังใช้กันได้อยู่ โอเค อ่ะเรามาเริ่มทำแบบกัน ก็ตัวนี้นะครับผมใช้ Cisco Packet Tracer เวอร์ชันเจ็ดจุดสาม นะครับ เจ็ดจุดสาม อ่ะมาเริ่มนะครับ ก็ให้เอาตัวมาคลิกตรง wireless นะครับ ตัวนี้จะดีตรงมีรุ่นมีตัว สามห้าศูนย์สี่ เพิ่มเข้ามาด้วย กับ สองห้าศูนย์สี่ นะครับ ผมขอใช้เป็น สองห้าศูนย์สี่ แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สองห้าศูนย์สี่ เป็น control มาหนึ่งตัว แล้วก็เอาตัว Lightweight Access Point นะครับ จะตัวเอาผมเอาตัว Lightweight Access Point มา สองตัว แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ สามเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น Lightweight Access Point เหมือนกัน สอง ตัวนะครับ เอามาวาง แล้วก็คั่นด้วยสวิตช์ต่อเป็น สองเก้าหกศูนย์ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา พี ซี พี ซี ไว้มามา manage นะครับจะ พี ซี กับ top ก็ได้อ่ะเดี๋ยวทุกอย่างผมจะเชื่อมต่อผ่านสวิตช์นะครับเดี๋ยวตัวสวิตช์ผมขอเซต spanning tree port fast นะครับ จะได้อัพไวนะครับหนึ่งเราเริ่มนะครับ สวิตช์ขอ set command นิดนึงแล้วกัน Spanning tree port fast default นะครับ จะได้อัพไวๆนะครับ สวิตช์เพิ่มนี้เข้าไป โอเค ให้สังเกตนะครับ ตัวอ่า Lightweight Access Point นะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟไม่ติดให้เพิ่มเสียบอะแดปเตอร์ให้มันนะครับ นะครับ เขียวเห็นไหมครับ ต่อจากตอนที่หนึ่งนะครับ นี้หนึ่งทั้งสี่ตัวนี้เสียบอะแดปเตอร์ให้มันด้วย เสียบปลั๊กให้มันด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่ติดนะ เบื้องต้นเนี่ยตัว access point นะครับ เบื้องต้นนะครับตัว access point access point กับตัว control ต้องติดต่อกันได้ก่อน โดยค่า default เนี่ยตัวนี้จะแจก ไอ พี มาให้นะครับ เอาเมาส์วางก่อน โอเคครับ ได้ ไอ พี มาแล้วครับ เอาเมาส์วางได้ ไอ พี มาได้อ่ะตัวนี้ยังไม่ได้ ไอ พี จะมีตัว สามเจ็ดศูนย์สอง นะครับ ต้อง set default มันเป็น set ไอ พี manual ให้ ดี เอช ซี พี เหมือนกันเพื่อความง่าย โอเคครับ ได้มาครับ กด ดี เอช ซี พี นะครับ โอเคครับเวอร์ชันนี้ได้ ไอ พี ง่ายดีอ่ะ ส่วนตัวนี้ผมขอให้ดูดู ไอ พี ก่อน ตัว control นะครับ ไอ พี default จะเป็น หนึ่งเก้าสองแปดจุดหนึ่งหนึ่ง subnet mask สองสี่ศูนย์ เพราะนั้น ตัว ตัว อ่า พี ซี ผมขอเซตเป็น หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด จุด หนึ่ง จุด สิบสาม แล้วกันนะครับ subnet mask สองสี่ศูนย์ นะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทดสอบ ping เอาซองจดหมายนะครับ ping ไปดู ping กันได้ก่อน ping นะครับ โอเค หรือจะ ping ด้วย command ก็ได้ นะครับ ping ด้วย command หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง ping เจอนะครับ เมื่อ ping เจอแล้ว มาที่ตรงเว็บเบราว์เซอร์ เราจะเข้าไป manage ตัว control นะครับ ก็พิมพ์ หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง ตรงนี้จะนานนิดนึงนะครับ ต้องรอก่อน กด go นะครับ ตรงนี้มันจะโหลดหน้าเว็บพอสมควรนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวทดสอบ ping เอาเป็นช่องจดหมายกัน ทุกตัวต้อง ping กันเจอนะครับ ping กันเจอก่อน โอเค ตัว access point กับตัว control นะครับ ต้องติดต่อกันได้ ping กันได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ติดต่อกันได้ครับ เพราะว่าเอามาได้ ไอ พี มาแล้วนะครับ กลับมา นี่ยังช้าอยู่นะครับ ตรงนี้ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะโหลดตรงมันจะช้าตรงขั้นข้างหน้าไม่ได้มันจะโหลดหน้าหน้า config นะครับ หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง นะครับ นะครับ มันจะช้าตอนโหลดนิดนึงนะครับ ต้องคอยพอสมควรครับ เดี๋ยวรอมา ระหว่างนี้ผมขอเอาเซิร์ฟเวอร์มาหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ผมใช้เป็นเบอร์ อ่า สองห้าสี่โอเคครับ เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ผมใช้เป็นเบอร์สิบสี่นะ หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท สิบสี่ subnet mask สองสี่ศูนย์นะครับ มาแล้วยังครับ ยังไม่มานะครับ ต้องปล่อยไว้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับมาแล้วครับ โอเคมาครับ ผมขยายให้นะครับ อ่าสิ่งที่ต้องทำนะครับ เห็นมันเข้ามาเป็น Cisco สองพันห้า Series นะครับ Wireless LAN Controller ก็ให้ตั้ง User ผมตั้งเป็น Admin ทีนี้ Password เนี่ย มันต้องมีตัวเล็กตัวใหญ่และตัวเลขนะครับ ผมตั้งเป็นแบบนี้นะ Cisco หนึ่งสอง เป็น C ตัวใหญ่ I ตัวเล็กเพื่อความไว โอเค ตั้ง อ่าขั้นตอนพวกนี้ไปดูในวิดีโอ ดับเบิลยู แอล ซี ตอนที่หนึ่งนะครับ โอเค อ่าหน้านี้นะครับ System Name ผมตั้งเป็น Jodoi ขีด Wi-Fi หนึ่ง นะครับ Copy ไปก่อน อ่ะ Country Date Time Time Zone จะแก้หรือไม่แก้ก็ได้นะครับ แต่ไม่ในไม่พีนะให้ใส่ตัวเดิมไปก่อน Subnet Mask ก็ใส่ตัวเดิมไปก่อน ตัว Gateway ต้องตั้งด้วยนะครับ Gateway ผมใส่เป็นของเซิร์ฟเวอร์ไปก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่งจุดสิบสี่ Management มีอะไรไม่ต้องนะครับ กด next ไปเลย แล้วก็ ขั้นต่อไป Network Name เนี่ย ผมตั้งเป็นชื่อเดิมนะ Jodoi ขีด Wi-Fi หนึ่ง เอาชื่อไอ้ Network Name Network Name ก็คือ เอส เอส ไอ ดี นั่นเอง Security ตรงนี้เอาไว้ให้ตัว Client Connect Access Point เข้ามา อันนี้แหละที่จะโยนไปให้ตัวอ่า Lightweight Access Point นะครับ ผมใช้เป็น ดับเบิลยู เอ ทู Personal นะ Password ก็ผมใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ใส่สองครั้งนะครับ นี้ตั้งตั้ง password อะไรก็ได้ แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็ virtual ไอ พี ไม่ต้องแก้นะครับ กด next เลย โอเค ขั้นตอนนี้เขาจะถามนะครับ ว่า confirm ไหมตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ถ้าจะแก้อะไรก็ไปแก้ ผมกด apply ไปเลยนะ กดโอเคจะบูตเครื่องทีหนึ่งนะครับ ระหว่างที่รอการบูตนะครับ อ่านี่โอเค เรียบร้อย กดปิดเลยนะครับ แนะนำว่า ping test อีกทีหนึ่ง อ๋อเหมือนว่าเวอร์ชันนี้ไวมาก อ่าใส่ ทีนี้ เปิดเว็บเบราว์เซอร์มาใหม่เนี่ย ให้ใส่เป็นตัวนี้นะครับ เอช ที ที พี เอส ย้ำนะครับ เอช ที ที พี เอส นะครับ เอช ที ที พี จะเข้าไม่ได้ อ่าใส่เบราว์เซอร์ใหม่ อ่าเห็นไหมครับ จะมีหน้า Wireless LAN Controller ขึ้นมา ก็ล็อกอิน User Admin ที่ตั้งไว้ นะครับ ส่วน Password ก็ Cisco หนึ่งสอง ที่ผมตั้งไว้ตรงนี้ นะครับ ล็อกอินนะครับ กดล็อกอินอีกครั้งหนึ่ง โอเค โอเคสำเร็จครับ สำเร็จแล้ว อ่า โอเค ตอนนี้มันเห็น Access Point สี่ ตัว เมื่อกี้ที่เราดูนะครับ พวกนี้ได้ ไอ พี มาก่อนนะ ได้ ไอ พี มาแล้ว ได้ ไอ พี นะครับ ได้ ไอ พี พอได้ ไอ พี แล้ว ping กันเจอเนี่ย ตัวนี้มันจะเห็น นะครับ เนี่ย นะครับ Access Point สี่ ตัว แนะนำให้ไปดูเมนู Wireless อีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครไม่ได้นะครับ กดอ่ากด refresh ตรงนี้นะครับ ทีหนึ่ง เนี่ยมันจะบอกว่าได้ ไอ พี อะไรบ้าง Access Point นะครับ เป็นรุ่นอะไรนะครับ นะครับ โปรโตคอลที่ใช้คุยระหว่างตัว Wireless Control กับตัวอ่า Access Point นะครับ จะชื่อโปรโตคอลชื่อว่า CAPWAP นะครับ CAPWAP ทีนี้วันนี้ที่ผมจะ แนะนำคือโหมดนะครับ flexconnect flexconnect ว่าอยู่ตรงไหน ตอนที่เราเข้ามาดูเมื่อกี้มันจะบอกนะครับ flexconnect อยู่ตรงนี้ ขยับมานะครับ นะครับ เอ พี mode ใช่ไหมครับ เอ พี mode flexconnect กันนะครับ นี่ อ่ะผมจะให้ไปดูเมนู กลับไปดูเมนู ดับเบิลยู แลน ดับเบิลยู แลน นะครับ จะให้ดูว่า flexconnect อยู่ตรงไหน เข้าไปตรง นี่นะครับ กดเข้าไปดู นี่ นะครับอาจจะช้า แต่ถ้ามันช้าอาจจะต้องกด refresh นิดนึงแล้วกัน นะครับ กลับเข้าไปดู config นะครับ อยากให้ดู ว่า config อยู่ตรงไหนเฉยๆมาครับ อ่า ไปดูตรง security อันนี้คือที่ผมเซตไว้ตอนตอนก่อนเข้ามานะครับ encryption เป็น เอ อี เอส นะครับ นะครับ Authent ดับเบิลยู พี เอ ทู เชื่อม เอ อี เอส อันนี้ที่ผมใส่ตรงนี้คือศูนย์ถึง อ่าโทษครับหนึ่งถึงศูนย์นะครับอ่า แนะนำให้มาดูเมนู Advanced เมนู Advanced นะครับ อ่านี่ครับ flexconnect นะครับ ตรงนี้มีคำอธิบายนะครับ flexconnect Local Switching กับ flexconnect Local Authent คำอธิบายอยู่ด้านล่างนะครับว่ามันคืออะไร อ่าเบื้องต้นเนี่ย flexconnect เนี่ย flexconnect Local นะครับ Switching ไม่ support IPsec นะครับ อันนี้ความหมายคือตัว Wireless Control เนี่ยอย่างที่ผมว่าไว้เนี่ย จริงๆ มันสามารถ control ผ่าน แวน ผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยก็ได้ ขอให้มันติดต่อกันได้แค่นั้นเองนะครับทำ routing ถึงกันให้ได้ เห็นไหมครับ อ่ามาต่อนะครับ อ่าผมให้ดูว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมี flexconnect อยู่ เดี๋ยวผมติ๊กทั้งสองอันเลยนะ นะครับ เพราะว่ารู้สึกจะไม่ติ๊กมันจะ เดี๋ยวบอกไว้ว่ามันมี bug นิดหน่อยนะ นะครับ พอติ๊กเสร็จแล้วก็ กด apply นะครับ ไปเป็นหนึ่งโอเค ที่ผมติ๊กเมื่อกี้คือติ๊กติ๊กทั้งสองอันเลยนะ ติ๊กเสร็จปุ๊บก็กด apply ด้านบน นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะ มาดูว่า จะได้ผลหรือเปล่า ตรงนี้เราสามารถ สร้างกรุ๊ปได้นะครับ แต่ผมไม่ได้สร้างกรุ๊ปนะคำว่าสร้างกรุ๊ปหมายถึงว่า อ่า เดี๋ยวผมกดตรงกรุ๊ปให้ดูนิดนึงก็ได้ แต่รู้สึกว่าตรงนี้มันจะช้าหน่อย นะครับช้า รอก่อนครับใน default group นะครับ นะครับ ตรงนี้มันจะบอกว่ากลุ่มนี้นะครับ มี access point กี่ตัว เราสามารถเอา access point เอาออกก็ได้นะครับ เราสร้างเราจะสร้างกลุ่มขึ้นมากลุ่มใหม่แล้วก็เอา access point ไปใส่ เราสามารถสร้าง เอส เอส ไอ ดี ใหม่นะครับ ด้วยการตรง ดับเบิลยู ไอ ตรงนี้ อันนี้อาจจะเป็นตอนต่อไปนะครับ ผมจะมา demo การสร้างกลุ่ม อีกครั้งหนึ่ง มาดูนะครับตัว Client ตัว Client เนี่ยเอาแถวบนนะครับ ตัว Client ให้เอาตัว Wireless พี ซี นะครับ แต่ผมเอามาสัก สี่ตัวแล้วกัน นะครับสี่ตัว เอาเอาห้าตัวไปเลยห้าตัวนะครับ จริงๆมาตรงไหนก็ได้ห้าตัวนี้ Connect นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็มาที่ Config Wireless ศูนย์ เอาตั้งแต่ชื่อ เอช ไอ ดี นะครับ ที่ผมตั้งไว้เป็น Jodoi Wi-Fi Jodoi ขีด Wi-Fi หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู พี เอ ทู พี เอส เค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ Encryption เอ อี เอส ถ้าถูกต้องจะ connect นะครับ อ่านเรียบร้อยครับ แต่ผมทำให้ครบทั้ง ห้าตัวก่อน เอช ไอ ดี ที่ตั้งไว้ นะครับ เอ อี เอส อยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะสุ่มเองนะครับ สุ่มเอง ตอนนี้ใครอันนี้ครบห้าตัวกันนะครับ ตอนนี้ก็จะจะ demo สักที นะครับ Connect ตัวไหนไม่เป็นไรนะครับ ให้มัน Connect เองนะครับ เดี๋ยว Connect ตัวไหนเยอะผมจะไปปิดตัวนั้น นะครับไม่ปิดตัวนั้น ผมจะปิดทั้งสองตัวเลย นะครับ อ่ะ ตอนนี้ทั้งห้าตัวเรียบร้อยแล้ว มี Connect ตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะ Connect ตัวนี้เยอะสุดเลย Connect ตัวไหน นี่ ตัวนี้เยอะสุดนะ อ่ะ ผมมาดูที่ตัว ที่ตัวเมนู Wireless นะครับ มี Wireless นะ นะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้ตรงนี้นะครับ Connect ที่ตัวล่างสุดสามตัว นะครับ No of client นะครับ No of client สามตัว มีนิดหนึ่งตัว ก็เอาง่ายคือเบอร์ หนึ่งจุดแปด เบอร์ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ อ่ะ ผมจะลองปิดตัวนี้นะ โดยการดึง ดึง power ออก นะครับดึง power ออก ปุ๊บความหมายคือให้ให้มัน down ไป แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ดึง power ออก ความหมายคือ client เนี่ย user ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับเดี๋ยวนี้นั่งหลุดไปนะครับเนี่ยเปิดใหม่นะครับเดี๋ยวเปิดใหม่ นะครับ เดี๋ยวเปิดใหม่ต้องดูว่ามันได้ ไอ พี เปล่าถ้าไม่ได้ ไอ พี เดี๋ยวต้อง ไปใช้เซิร์ฟเวอร์แจกแทนนะครับ รอแป๊บหนึ่งว่าได้ ไอ พี ไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องกดตรงนี้นะครับ ที่ผมลองถ้าเป็นเบอร์ไอตัว อีกตัวหนึ่งมันจะได้ แป๊บเดียว ไอ พี กลับมา ตัวนี้ไม่ได้ ไอ พี นะครับ ที่ผมลองนะครับถ้าเป็นตัว access point ไอตัวครับตัว control ตัวเนี้ย ไอตัวสามห้าศูนย์สี่เนี่ย นะครับได้ได้กลับมาไว อันนี้ ไอ พี ไม่มาแล้วแล้วตัวนี้มันไม่ได้แจกคือ Packet Tracer มีบั๊กนิดๆหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาเซิร์ฟเวอร์แจก แทน ผมเอาเซิร์ฟเวอร์แจกแทนนะ นี่จะได้พิมพ์มานะ dot หนึ่งหกแปด dot หนึ่ง dot หนึ่ง กด save นะครับ ดูว่าได้ ไอ พี ไหม โอเคมาแล้ว มาแล้วเลยครับไม่รู้ใครแจกมาว่า เอามาดูต่อ กด refresh นะครับ refresh นะครับ อ่าลืมดูว่ามันได้ ไอ พี เท่าไหร่ อันนี้เป็นเบอร์ หนึ่งจุดสาม จะมี หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า มีไหม อ่ะ หนึ่งจุดสาม มาแล้ว หนึ่งจุดห้า ไม่มากด refresh ก่อน ยังไม่มานะครับ ตัวนี้ยังไม่มา เอามาแล้ว ไม่มีเป็น หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ จะมี หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ โอเค หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดหก โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวจะ demo ต่อไปคือ เดี๋ยวตัว Client นะครับ ผมจะ test ว่าตัวนี้ ได้ พี ยัง นะครับ กดตัดอีกโอเค ได้ พี แล้ว เดี๋ยวผม demo สักสองตัวกันนะ สาธิต concept ของ อ่า นี้ได้ พี แล้ว concept ของ flexconnect นะครับ เอา ping ไปนะครับ ping ไปที่เซิร์ฟเวอร์กัน ให้ดูว่า ping ได้นะครับ ping ได้ ping ได้นะครับ ping ได้นะครับนี่ครับ successful นะครับ ผมจะตัดเส้นนี้ออก ให้ดูว่าถ้าหลุดจากตัว control นะครับ แต่แต่ Packet Tracer อาจจะมี bug นิดนึงนะครับ ให้ดูว่า ยังได้อยู่เห็นไหมครับ เคลียร์นะ ประเด็นคือความหมายคือ แม้จะหลุดจากตัว control นะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ping ได้อยู่นะ นะครับ แต่ถ้าปล่อยแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็หลุดพอ Packet Tracer มันเป็น bug งั้นผมต่อสายเหมือนเดิมก่อน ไปนะครับ โอเคครับ วันนี้คงเข้าใจคำว่า flexconnect นะครับ แล้วก็การ ประโยชน์ของตัว Controller ว่าคืออะไร โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ ก็พบผมได้ที่สถาบันโจดอย โจดอย Training Center เว็บไซต์ โจดอย ดอท คอม กับ โจดอย ดอท โอ อาร์ จี นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ